นะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคนสายไฟตรงนี้มันก็ยังจะสั้นอยู่เนาะมันก็จะต่อยากเพราะว่ามันสั้นนิดเดียวเองนะครับ พอมันสั้นนิดเดียวแบบนี้ทุกคนก็เอาไฟแช็กมาจุด หรือว่าใครจะมีวิธีไหนในการปอกสายไฟได้เลยนะครับ ใครมีเครื่องมือมีเจ้าตัวสายไฟอะไรอย่างเงี้ยได้เลยใช้คัตเตอร์ก็ได้ แต่ของผมสะดวกในการใช้ไฟแช็กจุด แล้วก็เป่าแล้วก็ดึงแบบนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะมี สายไฟทองแดงที่ปอกออกมาได้ยาวแล้วก็ง่ายแล้วนะครับผม อ่ะตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นสายเส้นสีน้ำตาลนะครับ เราจะเอา อ่าสวิตช์ไฟมานะครับอ่ะดูอีกฝั่งหนึ่งนะเราเอาสายสีดำของสวิตช์ไฟนะครับ อ่ะต่อกับสายสีน้ำตาลนะครับของเจ้าตัวสล็อตอันนี้นะครับผมอ่ะ เพื่อนๆก็ ต่อเลย อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะ ผมจะยังไม่ได้เอาเข้ากับที่รถนะ เพราะว่ายังไม่ได้ต่อสายไฟยาวๆเนาะ อันนี้ทำให้เพื่อนๆเห็นแล้วก็เข้าใจกันก่อน